นนท์ ธนนท์ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ตั้งใจว่าจะให้เป็นเสียงคมๆเลยอ่ะแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรของตัวเองเลยได้ยินแต่เสียงกรี๊ดขอบคุณมากนะคะ อยากลองใหม่สักรอบไหมคะ เดี๋ยวเราจะมานัดจังหวะกันก่อน ตอนซิงเกิลมันขึ้นมันจะเป็นเสียงเข้ารายการ เราจะเงียบก่อนนะคะ แล้วพอฟ้าพูดคำว่า เรื่องราวของบุคคลและผลงานดังแล้วเราค่อยกรี๊ดออกมาดังๆนะคะ โอเคไหมคะ พี่ขวัญค่ะเดี๋ยวขอเข้ารายการใหม่เลยค่ะ เราต้องนัดกันก่อนเราจะได้ story ที่สวยงามนะคะ ขอ black out เลยค่ะ ทำเหมือนไม่รู้นะ อ่ะ ฝากพร้อมแล้วค่ะ5 4 3 2เริ่มได้เลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะจาก Impact Arena เมืองทองธานีคุณอยู่กับ Faros Podcast และนี่คือ People You May Know เรื่องราวของบุคคลและผลงานดัง ฉันมีชื่อเสียงเหรอเนี่ย ขอบพระคุณนะคะสวัสดีชาวช่องอีกครั้งนะคะ ปกติรายการ People You May Know ออกทางนี้มีชาวช่องนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ปกติรายการ People You May Know ของเราจะเล่าถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้ว จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากเพราะว่าถ้าเราเล่าถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เรากลัวเขามาฟ้องเรานะคะ เราไม่อยากไปเสียเงินไป ขึ้นโรงขึ้นศาลเราก็เลยตั้งกฎไว้เลยว่านี่จะเป็นรายการที่เราพูดถึงบุคคลที่จากไปแล้วเท่านั้น มีสปอนเซอร์ติดต่อเรามาเยอะมาก อยากให้พูดถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ฝากก็ได้ปฏิเสธไปหมดเลยนะคะว่าไม่สามารถจริงๆค่ะนะคะ จนกระทั่ง มีสปอนเซอร์เจ้าหนึ่ง ติดต่อมาบอกว่าอยากให้พูดถึงคนเป็นและจ่ายไม่อั้น คือปากมันเม้มมอม้าแล้วว่าไม่อ่ะแต่พอสิ้นเสียงคำว่าจ่ายไม่อั้นอ่ะ กระเทยมันหูผึ่งเนาะนึกออกว่า เราก็ โอเคค่ะ โอ้ถ้าจ่ายไม่อั้นเนี่ยให้ไปถ่ายให้ไปจัดรายการที่บ้านยังไปได้เลยเราก็ offer ไปเล่นๆนะคะเขาเอาจริงค่ะเขาอยากให้มาที่บ้านของเขา นะคะก็เลยต้องมาที่นี่ในวันนี้แต่ว่าขอปรับเล็กน้อยเพราะว่านี่อาจจะไม่ใช่เป็น people you may know ก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็น people you better not know นะคะ โอ้กราฟิกเขาแม่นมากเลยอ่ะ นี่ไปขโมยไฟล์จริงจากออฟฟิศฉันมาหรือเปล่า โอ้สวยงามเดี๋ยวขอเก็บไว้ด้วยนะคะ save ให้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยอยากให้ทุกคนได้ relax กับช่วงเวลานี้นะคะเพราะดิฉันอยากจะบอกว่า4ชั่วโมงของคอนเสิร์ตนี้นี่จะเป็นเพียงช่วงเดียว ที่ไม่มีอะไรเหาะอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคนจะไม่เหนื่อยกับการต้องคอยแหงนมองว่าเรือจะมาทางเราหรือไม่ มันจะไม่มีอะไรเหาะไม่มีอะไรลอยอยู่นะคะ ตอนแรกที่ทางสปอนเซอร์เขาติดต่อมาบอกจะให้มาที่นี่เนี่ยให้มาคอน เขาดีใจมากเลย ตอบรับอย่างรวดเร็วเพราะคิดว่าเขาจะให้มาร้องเพลง พอเขาบอกให้จัดรายการยอมรับมันมีช่วงหน้าแห้งอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรจัดรายการก็ได้นะคะคือที่คิดมาร้องเพลงคิดจริงๆเพราะทุกคนทราบดีคอนมี4รอบ อย่างเมื่อวานเนี้ยก็จะมี พิกซี่ เราก็นึกว่าเรามาแทนพิกซี่ไง อะไรนะคะ พี่ทำได้นะคะ ไม่มีพิกซี่เอาพิกซ่าไปก่อนละกันวันนี้เคยดูนะ Inside Out อ่ะ เหมือน Sadness อยู่ตัวเดียว ก็ได้ความว่าศิลปินไม่ว่าจะจัดคอนเสิร์ตกี่รอบร้องกี่เพลง จะต้องมีช่วงที่ได้พักจากการร้องเพลงนะคะ แล้วก็จะต้องมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนชุด ดิฉันมาทำหน้าที่นั้นค่ะ เล่าแบบ real time เลยตอนนี้ที่ หน้าจอ prompter ด้านหน้าขึ้นว่าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเข้ารายการกันเลยดีไหมคะ สำหรับบุคคลที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะเป็นศิลปินแห่งยุคค่ะเป็นเรื่องราวของนักร้องเสียงนัวนะคะผู้ที่สร้างปรากฏการณ์จัดคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ได้ถึง4รอบและบัตรหมดในเวลาอันรวดเร็วค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณนนทนนท์นะคะและแขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องราวของคุณนนทนนท์ เป็นบุคคลที่รู้จักนนทนนท์ดีที่สุดนะคะเป็นคนที่อยู่กับนนท์มาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้นะคะ ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ ผู้ที่จะมาเล่าเรื่องของคุณนนทนนท์นะคะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณนนทนนท์ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือชุดที่เปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับ
มาในชุดนอน
ชุดนอนครับ
โอ้โห
เพราะว่าสบายสบาย
สบายๆจริงค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับสวัสดีพี่ฟาโรสครับ
ถือว่าเราเลือกคนที่เล่าเรื่องนี้ดีที่สุดก็คือเจ้าตัวมาเล่าเองเลย
ใช่แล้วผมก็ทุ่มไม่อั้นเลย
นะคะ ทุ่มไม่อั้น
เพราะว่าถ้าพูดตามตรงก็ อยากจะบันทึก ชีวิตตัวเองเก็บไว้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็พูดตรงๆก็ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ทีนี้กลัวว่าถ้ามันเรื่องของเรามันผ่านปากคนอื่นมันจะ
เล่าเองจะดีกว่า
น่ากลัวมากใช่
มันจะได้คุมได้
ใช่ครับ
จะได้คุมได้เรื่องของนนท์เนี่ยจริงๆมันมีหลายมิติเลยแหละแต่วันนี้เราจัดรายการกันในแบบเรื่องเพลงเราก็เลยอยากรู้เรื่อง ในชีวิตของนนท์ที่เกี่ยวกับเรื่องเพลงหลายคนจะทราบดีว่านนท์เป็นคนที่ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กถูกไหมคะ ในวัยเด็กอย่างเงี้ยเรา ร้องเพลงเอาพอจะจำได้ไหมว่า ทุกคนน่าจะต้องมีเพลงแรก
อ่า
เพลงแรกของนนท์คือเพลงอะไร
เพลงแรกของผมนี่จริงๆก็อยู่ในหมวดหมู่คล้ายกับ R&B เลย ก็คือชื่อเพลงว่าชีวิตสัมพันธ์ครับ
ค่ะ
น่าจะของพี่ๆคาราบาว
โอ้นั่นคือเพลงแรก
นั่นคือเพลงแรกที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ร้องเพลงได้
เออ
แล้วก็ตอนนั้นน่าจะ
ร้องกับใครคะร้องกับใคร
ร้องกับครอบครัวครับร้องกับครอบครัวน่าจะคุณพ่อคุณแม่
อืม ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าตอนนั้นยังอ่านหนังสือไม่ออกเลย ก็ใช้วิธีคือร้องคำสุดท้ายของแต่ละวรรค
กี่ขวบอ่ะอ่านหนังสือไม่ออก
สี่ครับตอนนั้นคือสี่
4 ขวบ
ขวบ
เมื่อกี้ได้ยินว่า10
สี่ครับ
อ๋อ4ค่ะ
สี่ขวบถ้า10 ขวบเริ่มร้องเพลงได้นี่อาจจะพัฒนาการช้าผิดปกติเลย
พี่ก็คิดว่ามัน4หรือ10วะแล้วก็อ๋อ 4 ค่ะ
ใช่เด็กเจนนี้นี่3 ขวบยัง Baby Shark ได้แล้วนะครับ10 ขวบเลยแต่ประมาณ 4 ขวบ
นั่นคือ ร้องคาราบาวตั้งแต่4 ขวบโดยที่ยังอ่านหนังสือไม่ได้แต่ว่าร้องตามคุณพ่อคุณแม่
ลองตามใช่ครับ
ซึ่งทุกคนจะรู้จักในแง่ของความเป็นอยากเป็นศิลปินตั้งแต่เด็กๆว่านนท์เนี่ยอยากจะร้องเพลงเราก็ร้องเพลงแต่เด็กพี่อยากรู้เรื่องอื่นบ้าง
อืม
นอกจากร้องเพลงอ่ะ จริงๆแล้วเรามีด้านอื่นบ้างไหมที่เราชอบทำตอนเด็กๆที่ไม่ใช่ร้องเพลงเอาเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ร้องเพลงมีไหม
ถ้าชอบทำเหรอตอนเด็กๆชอบอันนี้เหมือนนนทนนท์เขาจะไปเป็นนักวิ่งครับเป็นนักกีฬา
วิ่ง
ใช่ อันนี้ insert ภาพนักวิ่งจาไมก้าป่ะหรือว่า
นี่คือ
ใช่
แล้วสี่ใช่ด้วยนะ
ใช่เป็นเข่า
ยูเซนโบล
เป็นเข่าที่แบบเข่าคาร์บอนเขาเรียกอันนี้คือเข่านักวิ่งแบบมากประสบการณ์ผมน่าจะวิ่งอยู่ประมาณเกือบ7 ปี
อันนี้คือเข่าโดยที่ไม่ใส่สนับอะไรทั้งสิ้นนะ
ไม่มีทั้งนั้นครับ
ครับ
มันรู้สึกเกะกะ
เป็นวิ่งแข่ง
วิ่งแข่งครับมีทั้งวิ่งเดี่ยววิ่งเป็นทีมอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นไม้สุดท้ายถ้าเป็นตำแหน่ง
ครับ
วิ่งอะไรเงี้ย
มีเหตุการณ์เกี่ยวกับวิ่งที่จำได้แม่นๆไหมครับเรื่องสนุกสนุกเกี่ยวกับการวิ่ง
จำได้แม่นๆเหรอจริงๆก็จะเป็นการที่ต้องไปวิ่งแทนรุ่นพี่ในรุ่น15ปี
หมายถึงว่าเราอายุไม่ถึง
เรา12
ว้าย
แล้วเหมือน ตอนนั้นนนทนนท์เนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นพอดีบวกกับ เราก็น่าจะ อยู่ในกลุ่มที่วิ่งดีครับวิ่งดีพวกไม้สุดท้าย เขาก็เลยตัวเห็นว่าตัวใหญ่แล้วก็ทรงหน้าแก่แต่เด็ก ก็เลยไปแทนรุ่น15ปีเข้าไป แล้วก็จังหวะมันจับพลัดจับผลูกลายเป็นได้ที่หนึ่งด้วย
คือวิ่งชนะในรุ่นที่ไม่รุ่นที่แก่กว่าเราด้วย
ในรุ่น 15ปีใช่
สุดยอดมากแสดงว่าเราเป็นนักวิ่งตัวจริงเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ตอนนั้นก็ชอบมาก ก็รู้สึกมีความสุขกับมัน แต่ว่าพอมา
อืม
เจอการร้องเพลงนี่แหละก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้สนุกแค่เรากับเพื่อนๆละ มันสนุกกับคนที่ได้เห็นด้วยมากขึ้น
เราเห็นคนเขามีความสุขกับที่
มันง่ายกว่ากีฬา
มันง่ายกว่า
ใช่
พอวิ่งมาแป๊บเดียวเนาะเราวิ่งเสร็จคนยังไม่ทันมีความสุขเลย
ใช่ใช่มันบางทีเรายังไม่ทันเห็นเลยว่าความสุขมัน กราฟมันวิ่งยังไงแต่ว่าการร้องเพลงอ่ะมันเราเห็นทั้งของเราและของเขา เออ ผมก็เลยเริ่มหันเหที่จะ ไม่ค่อยได้ไปทางด้านวิ่งละแต่ว่า ก็มาทางด้านของการร้องเพลงมากขึ้น
ตอนที่ร้องเพลงแรกๆนี่คือร้องอะไรครับ
ตอนร้องเพลงแรกๆนี่ร้อง ถ้าในต่างจังหวัดตอนนั้นในภูเก็ตเนี่ยมันจะไม่มีดนตรีสตริง
อ่า
แทบไม่มีเลยบวกกับตอนนั้นมันเป็นยุค บูมของน่าจะภาพยนตร์เรื่องโหมโรงซึ่งเป็นดนตรีไทย แล้วทุกอย่างก็จะบูมมากๆ fever มากๆเกี่ยวกับดนตรีไทยลูกทุ่งอย่างเงี้ย ผมก็เลย นึกแค่ว่าอ่ะหลักการง่ายๆเหมือนกับ นักวิ่งอย่างเงี้ยคือถ้าเราอยากวิ่งให้ดีทำยังไงก็ได้ให้เราไปอยู่ในสนามก่อน
เพราะฉะนั้น
เราก็เลยเอาตัวไปเสนอ กับคุณครูที่เขาดูแลวงดนตรีลูกทุ่งอยู่นะครับ
โดยที่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นผมน่าจะ8 ขวบ7-8 ขวบนะครับ
ไปอยู่กับวงลูกทุ่งแล้วเขารับไหมคะ
ใช่ เขารับเขาดูไม่ยินดีแต่เขารับใช่ เขาดูแบบ อ่ะก็ได้อะไรเงี้ยบวกกับเรา ด้วยนักกีฬาครับมันต้องอยู่จนเย็นอยู่แล้วเราก็ใช้วิธีคือไปวิ่งจนเย็นเสร็จแล้วก็มาร้องเพลง กับวงเขาอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มค่อยๆหันเหไปจนในที่สุด part กีฬาก็ค่อยๆหายไป
นี่คือชุดข้างเวที
อันนี้เป็นที่ผมไปโผล่ในคณะประกิจครับตอนนั้นที่ อันนี้ใครอะฮะ
คืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ไง
อันนี้คือน่าจะแต่งหน้าโตอินยุคแรก ที่แบบ
เราสามารถเอารูปใครก็ได้แล้วก็บอกว่านี่คือเราในวัยเด็กอ่ะ
ใช่แล้วตอนนั้นก็ทำไปโดยที่ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันต้อง นอนดึกขนาดนี้อะไรเงี้ยรู้แต่ว่า อ่ะทำไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับคุณครูเขาดู คือคุณครูพี่ๆในวงอะไรเงี้ยน่ารักมากในยุคนั้นถ้าแล้วมันก็จะมีพี่แก้มด้วย
อืม
มีพี่ๆหลายๆคนที่อยู่ใน รุ่นนั้นอะไรเงี้ย ก็มีพี่ๆคอยดูแลแล้วเราก็เติบโตมาอย่างนี้
ยังจำได้ไหมนนท์ว่าตอนที่อยู่ในวงที่ร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ย
อืม
เพลงที่เราร้องคือเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าเสน่ห์ลูกทุ่งครับ
เสน่ห์ลูกทุ่ง
ใช่
พอจะสักท่อนได้ไหมคะ
อืม
หรือว่าเราไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์
ใช่ผมกำลังหาอยู่ว่าเอ๊ะคนเฮนี่เขาช่วยจ่ายหรือเปล่าหรือเขาเฮอย่างเดียวนะ เออจริงๆก็จะร้องเพลงนี้เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ประมาณนี้ครับ แล้ว
เอาประมาณนี้พอเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิน3 วิ
ใช่ซึ่งเราก็ร้องเพลงนี้มาตลอดอะไรเงี้ย
แล้วก็นั่นคือช่วงเวลาที่เราร้องอยู่ในวงลูกทุ่งอ่ะเขาเราร้องกี่เพลงเคยเห็นเวลาที่คนเป็น
อืม คือ
สมมติถ้าร้องเพลงอย่างเงี้ย
ผมร้องเพลงนี้อยู่6 ปีร้องอยู่ประมาณ6 ปีเกือบ7
เพลงเดียว
ใช่คือแต่ว่าถ้าเป็นศิลปินคนอื่นคือถ้าเขาร้องดีเขาจะมีเปลี่ยนเพลงทุก3 เดือน เราข้ามเรื่องผมร้องดีไม่ดีไปเลยดีกว่า ผมรู้ว่าพี่ฟาโรสคิดอะไร
คือเราเข้าใจว่าอ๋อ ร้องเพลงเดียว6 ปีคือครูเห็นว่าร้องดีก็ร้องไปเรื่อยๆอ๋อจริงๆแล้วคือ
อืม
ยังไม่ได้เปลี่ยนเพลงแค่นั้นเอง
ใช่ ผมชอบเครื่องหน้าพี่ฟาโรสที่กำลังตัดสินผมตอนนี้มาก ใช่ครับ6 ปีเพราะ ถ้าพูดตรงๆเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ ว่า คือ แนวดนตรีลูกทุ่งเนี่ยเราพอทำได้เอางี้ดีกว่านนทนนท์เขาพอทำได้แต่การที่เราทำได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราทำได้ดีเมื่อเราไปเทียบกับ คนที่เขาแนวนี้จริงๆแบบเขาเกิดมาแล้วเขากินแต่กล้วยน้ำว้า เขาร้องฟังแต่ลูกทุ่งเลยอะไรเงี้ยเราอยากจะเรามีภาพในหัวของการตั้งวงดนตรีกับเพื่อนๆแต่ภาพนี้มันเป็นเหมือนการที่เราหาโอกาสที่จะได้ลองสัมผัสกับการจับไมค์ครั้งแรก กับการขึ้นเวทีครั้งแรกนะครับก่อนใครเพื่อจะได้พร้อมในวันนั้น
เพราะฉะนั้นการไปอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นเรื่องสำคัญ
ก็ถือว่าดีแล้วก็ถือว่าดีแล้ว
ถูกที่แล้วมันถึงได้เริ่ม
ใช่
นะ เพราะฉะนั้น6 ปีร้องอยู่เพลงเดียวแต่ถ้าปัจจุบันเนี้ย6 ปีล่าสุดนี้คุณปล่อยมาแล้วกี่ซิงเกิล เห็นไหม
น่าจะสองอัลบั้มแล้วครับ
เออ
ใช่
เมื่อกี้ถามให้นับค่ะ
นับไม่ทันเหมือนกันก็เลยตอบกลมๆใช่บางทีก็ไม่ค่อยรู้จักตัวเองดีเหมือนกันครับ
กลมๆค่ะ อันนี้แล้วนอกจากอันนั้นช่วงเวลาของร้องที่อยู่ในวงลูกทุ่งแล้วเราก็ได้ค้นพบว่า
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องทั้งหมดแต่เราก็พยายามไปอยู่ในตรงจุดที่เราอยากจะให้เราไปตรงนั้นได้นะคะ
อืมอืม
ทีนี้ เอาเรื่องอย่างอื่นนะสมมุติว่า คนที่ชอบร้องเพลงเนี่ยถ้าเราสังเกต
อืม
เขาจะชอบ ร้องเพลงตอนอาบน้ำมันไม่มีน้ำอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับ อ๋อรายการโอเคครับ
มันเป็นแก้วที่เอาไว้โชว์เฉยๆ
อ๋อโอเค โอเคครับอ๋อโอเคครับ
อันนี้เวลาคนเป็นกันไหมคะเวลาที่อาบน้ำจะต้องร้องเพลงเพราะว่าในห้องน้ำมันมีเสียงเอ็กโคและอยากรู้ว่า เออเราว่านนท์ต้องมี
คือตอนนั้น
มันต้องมีเพลง
ในยุคผมเนี่ยคือพี่ๆวงร็อกเนี่ยคือดังมาก Body Slam Potato Big Ass อะไรเงี้ยครับ คือเด็กชายทุกคน จะต้องมีเพลงเหล่านี้ขับเคลื่อน
ร้องในห้องน้ำ
ใช่ผมก็มีเพลงที่ร้องในห้องน้ำ
นั่นก็คือ
เพลงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์ครับ
เอ้ยมันได้ว่ะ
ใช่ เพลงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์ครับน่าจะอะไรเธอเป็นของเขาอะไรเงี้ยครับ
เออเอาแค่นี้ก่อน
ใช่แล้วก็ ร้องอยู่อย่างนั้นนะ ร้องอย่างนั้นเรื่อยๆครับ
นั่นคือเพลงในห้องน้ำเอางี้พี่ถามนนท์ไปเยอะแล้วขอเล่าฝั่งพี่บ้าง
ใช่ อืม
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นคนที่ฟังเพลงนนท์เนี่ยซ้ำ
จริงเหรอครับ
ๆใช่
โอ้ดีใจมาก
คือยอมรับว่า จำชื่อเพลงโดยทั้งหมดทุกอัลบั้มเนี่ยไม่ได้นะคะอาจจะจำทั้งหมดได้แต่ พี่ฟังเพลงไหนแล้วชอบอ่ะพี่จะฟังซ้ำๆและมันมีหลายเพลงมากที่ฟังซ้ำและอยู่ใน playlist ที่เราเซตไว้
อืม
จนเราเจออะไรบางอย่าง ในเพลงของนนทนนท์
นั่นก็คือ
นี่คือสิ่งที่ไม่อยู่ในสคริปต์นะคะ อยากให้นนท์ร้องเพลงดอกไม้ที่รอฝนค่ะ ขอเป็นท่อนฮุกไม่เอาฮุกเอาก่อนฮุกดีกว่า ก่อนฮุกที่จะร้องว่าฟ้าฉันซ้ำๆอ่ะ
ได้
ลองอ่ะลองโอ้เดี๋ยวขออุ้ยมีแบนด์ด้วยเอาดีค่ะ
ได้ครับ
ขอเลยค่ะ ขอก่อนฮุกค่ะ
ไหนๆมาเล่นอยู่ในบ้านแล้ว
ค่ะ
ฟ้าฉันก็สงสารทุกวันมีเพียง ภาพเธอในนั้น ได้ก็รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้
คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่ารักสักแค่ไหน แค่เธอไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจเอ่ยคำว่าลาก่อนใจจนยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป แต่จะเป็นว่าฉันนั้นไม่ใช่ เธอก็จำเอาไว้ถ้าไม่รักกัน
ผมไม่เคยคิดเลยครับพี่ฟาโรส
เคยสังเกตไหมครับ ว่ามันมีความ
จริงๆมันมีความเป็นไปได้
ทางคอร์ดทางคอร์ด
ทางของคอร์ดมันเป็นเหมือนลักษณะของสูตรการคำนวณทางคอร์ดของเมโลดี้แต่ ก็พูดตรงๆ ก็ดูเขินๆนิดหน่อย
แต่เรากลับชอบ
แต่มันอยู่ได้เพราะมันเป็นเพลงที่ปล่อยมาในระยะเวลาที่ใกล้กันครับ
เรารู้สึกว่า อ๋อเหรอคะ
ใกล้กันแล้วก็คนแต่งคนเดียวกัน
อ๋อ
คนแต่งคนเดียวคือพี่แอมอัจฉริยา
นั่นคือเฉลย
ใช่
ว้าว
เหมือนนักดนตรีทุกคนก็จะมีคอร์ดประจำตัวกันนักร้องศิลปินก็จะมี
ใช่
range ของคอร์ดที่เท่ากันซึ่งถ้าพูดถึงการคำนวณเนี่ยก็จะเป็นตรงประมาณ major เหล่านี้
อ่านี่คือเฉลยว่ามันมีที่มาทำไมมันถึง
ใช่ มีที่มาใช่
อ๋อ เป็นไงนี่คือสิ่งที่เราค้นพบจากการ
มากความสามารถ
เป็นค่ะ
ถือว่าหูดีมาก นี่น่าจะเป็นรายการที่มีสาระที่สุดแล้วเท่าที่ ผมเคยไปเป็นส่วนหนึ่งมา
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าตายได้เลยสำหรับการออกรายการนี้เพราะว่า เหมือนทิ้งไดอารี่สุดท้ายไปแล้ว
รู้สึกรีแลกซ์ขึ้นไหมครับไม่ต้องไปยืนเหาะอยู่ข้างบนตรงนั้นแล้ว
ตอนที่พี่ฟโรสบอกว่า part นี้จะเป็น part เดียวที่ไม่มีหอผมเกิดคำถามตลอดเลยว่าเออใช่ทำไมวะ
คือฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเอาจริงๆพอเห็นแล้วแบบโหมีหอบอุ้ยมีรอยอุ้ยอันนี้ขึ้นอีกแล้วอุ้ยอันนั้นพุ่งอีกแล้วอุ้ยมีน้ำตกว่ะอุ้ยแล้วกูจะมาทำไมวะเนี่ย คือสุรุ่ยสุร่ายจริงๆ
แฟนๆได้เบรกได้พักนะครับอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันครบทุกรสจริงๆแล้วก็ทุกคน มาที่เดียวแล้วสามารถได้เจอกับทุกสิ่งที่ดีจริงๆแล้วผมก็เชื่อมากว่าแฟนๆวันนี้ทุกคนสัมผัสได้ว่าพี่ฟาโรสคืออีกหนึ่งสิ่งที่ดีที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณพี่ฟาโรสมากๆที่ให้เกียรติมาแล้วก็ประทับใจมากๆเลยครับ
ขอบคุณนนท์ด้วยที่ช่วยปิดรายการให้พี่เลยนะคะ
ครับ
ยินดีมากค่ะยินดีมาก มี เอา มันมีอะไรอีกอะ
จริงๆในส่วนของชีวิตนนทนนท์ก็หมดประมาณนี้แล้วครับคือ
น่าจะประมาณนี้เนาะ
ผมเดาว่าหลังจากเนี้ย โจทย์ของเขาอย่างเดียวที่เราต้องติดตามกันก็คือทำยังไงให้เขาไม่สามารถไปก่อนวัยอันควรได้ อันเนี้ยคือจุดที่ผมรู้สึกว่าอยากให้แฟนๆได้ลุ้นกันต่อไป
แต่คิดว่าวันนี้ที่กลับไปวันนี้กำไรแน่นอนคุ้มค่าบัตรคุ้มไหมคะ ยังไม่หมด <laughs> เอาล่ะ ฟ้าเชื่อว่านะคะ ตอนแรกที่เราเปิดมาว่าเป็น people อะไรเนี่ย you better not know อะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันก็นี่ก็เป็น you may know เลยนะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนี่เป็นเวอร์ชันสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของเพลงที่เราหยิบมาพูดคุยกันกับเรื่องของชีวิตตั้งแต่ในวัยเด็กแล้วก็มาถึงช่วงปัจจุบันด้วยนะคะถ้ามีโอกาสคงได้คุยกันมากกว่านี้นะคะจริงแล้วก็รู้สึกได้เลยรู้สึกภูมิใจแทนนนแฟมทุกคนนะคะว่าดีใจเหลือเกินที่รู้จักกับศิลปินคนนี้นนทนนท์ค่ะ People You May Know จะกลับมาใหม่นะคะจะเป็นเรื่องราวของใครติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ